เมื่อวันพระที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลา ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันพระ ด้วยการจัดพิธีบุพเปตพลี ปีที่ 11 ครั้งที่ 363 เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาธรรม และสวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และประกอบพิธีกล่าวคำถวายมตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา โดยคณะเจ้าภาพบางส่วนได้นำกล่าวคำถวายออนไลน์ค่ะ สำหรับพิธีบุพเปตพลีเป็นอริยประเพณีที่ชาวพุทธสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล นิยมทำบุญกันในวันพระใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวันพระขึ้น 15 ค่ำ หรือวันพระจันทร์เต็มดวง ด้วยเหตุที่ว่าเจ้าหน้าที่ในยมโลกจะหยุดการลงทัณฑ์ทรมานสัตว์นรก หากมีหมู่ญาติในเมืองมนุษย์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้ บุญนั้นจะถึงแก่สัตว์นรกในทันที ทำให้ระยะเวลาที่ต้องได้รับทัณฑ์ทรมานสั้นลง หรืออาจพ้นกรรมไปเกิดเป็นมนุษย์ หรือไปเกิดในภพภูมิอื่น และการมาทำบุญในครั้งนี้ยังเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญู ระลึกถึงความดีของบุพการี ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหาย ผู้มีพระคุณ และยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ